Vlad and Niki.
ฮะ ว้าวเจ๋งชะมัดเลย โอ้ยไอติม เฮ้ยมาทางนี้เราเข้า โอ้ยไปเราไปเรา
ว้าว
คนละ ขอไอติมหน่อยสิขอไอติม
อะไรนะ
ไอติมนะครับ
ก่อนอื่นไปเก็บห้องก่อน
โอเคครับ ไปเร็วเข้า เราทำเสร็จแล้วค่ะขอไอติมหน่อยนะ
จะเอารสอะไร
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
อยากได้โรยหน้าด้วยไหม
โอ้ ตายฉันแล้ว โอ้อร่อยจังเลยฉันอยากกินอีกฉันอยากกินอีกอันนึงเหมือนกันเฮ้ย
โอ้ไม่
ไป
ร้านไอศครีมของฉันโอ้ไม่
เอามาดิเอา
โอ้
ขอโทษครับคุณลุง
พวกเธอต้องโดนลงโทษแล้วล่ะ
โถ
ไปเลย ฉันต้องซ่อมมันก่อน ใช่เรียบร้อยแล้วลองใหม่อีกครั้ง
ฮะ
อืมสตรอเบอรี่หมดเวลาลงโทษแล้ว
เย้ ขอกินหน่อยนะคะคุณลูกแค่อันเดียวเท่านั้นนะอันเดียวนะ
ขอโทษนะเด็กๆวันละลูกพอแล้ว
โอ้ย
อืมฉันต้องไปล้างจานก่อน
เฮ้ยฉันได้ไอเดียละ ไปเลย
ถึงเวลาล้างจานแล้วฮะ
เดี๋ยวเราจัดให้ครับ ฉันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะดูสิ
หอ เลือกไอศกรีมเลย
วานิลาค่ะ โอ้ย
ฉันหิวฉันต้องหาอะไรกินแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปไปไป
โอ้ไม่ขอบใจนะ
นี่ค่ะ
เมซี่อืม
กินให้อร่อยนะคะ
ขอบใจนะเด็กๆ ขอบใจนะเด็กๆเยี่ยมมาก
ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ฉันอิ่มมากเลยโอ้
เสร็จแล้วล่ะค่ะใช่แล้ว ขอกินไอติมหน่อยได้ไหมครับ
โอเค นี่ของไม้และนี่ของเลีย นี่ไงจ้าเด็กๆ
โอ้ ทำไมเล็กจังนั่นน่ะสิ
กินไอศกรีมเยอะไม่ดีต่อสุขภาพนะ
โอ้ย ฉันอยากกินไอติมอ่ะนั่นน่ะสิอ๋อนั่นอะไรอ่ะ รถไอติมนี่นะอ๋อฉันรู้ละไปแล้วไปแล้วอ๋อนี่ไงล่ะ Yes!
รถขายไอศกรีมฉันอยู่ไหน
สตรอเบอรี่แสนอร่อย ช็อกโกแลต
โอ้โอ้ไม่รถของฉัน
ยุ้ยสวยแต่แน่เลยเรา
เด็กๆ เฮ้ยเด็กๆ โอ้ไอศกรีมของฉัน
เอาไปแล้ว โอเค เอาไอติมหายไปหมดเลยเอานะเดี๋ยวฉันมานะ โอเค
โอ้เลีย
หนูแค่จะมาเอาน้ำนะคะ
โอเค
เฮ้ย โทษทีไม่ได้ผลจะได้น้ำมา เออไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราทำเองก็ได้จริงมั้ยทำไงฮะ ฉันรู้แล้วปะฮะฮะ Yes! เย้ เฮ้ย
ห้ามกินไอศกรีมเกินวันละหนึ่งลูก
ขอโทษค่ะคุณลุง
ไปแปรงฟันแล้วเตรียมเข้านอนนะ
โอเค
ไปไป
ฝันดีค่ะคุณลุง ฝันดีครับ วันต่อมา สวัสดีฮะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเด็กๆโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะ
งั้นใครอยากกินไอศกรีมบ้าง
เย้
โอเคโอเค
โอ้ย
จำไว้นะเด็ก
กินไอติมได้แค่วันละแท่งเท่านั้น
ๆถูกต้องแล้ว
โมอ๋อ อ๋อเฮ้ยอยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋อเบอร์เกอร์นี่นะ อ๋ออร่อยจังเลย
อเล็กซ์ อเล็กซ์
อ้าวคุณลุงสวัสดีครับ
ที่นี่คืออะไร
ไม่รู้เบอร์เกอร์แลนด์หรือไม่ก็อะไรอย่างอื่น
มาหาทางออกด้วยกันเถอะ
โอเคอ่ะ
เนอะ
อ๋อ
บางทีอาจจะตรงนี้โว้วไม่
ไม่อ่ะ
โว้
อ๋อ
นี่คืออะไร
โอ้ยอะไรอ่ะ
มันคือส่วนผสม เราจะทำเบอร์เกอร์กัน
เบอร์เกอร์ใหญ่ๆเลยต่อไปขนมปังแล้วก็เนื้อ
อะไรต่อไป
ใส่ผักเลยครับ
โอเค
แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะเนาะชีส และขนมปังฮะ
เบอร์เกอร์ของพวกเราพร้อมแล้วและลุงคิดว่ามันอร่อยมาก
ใช่แล้วฮะ
อะไรเธอรู้อะไรไหมมาทำให้มันดีต่อสุขภาพกันเถอะ
ไงฮะ
เราเพียงแค่ต้องเปลี่ยนขนมปังเป็นผักกาดตอนนี้มันดีต่อสุขภาพแล้ว
อ๋อดีจังเลยนะฮะ
โห
อ๋อเผยอยู่ตรงนั้นฮะ
ใช่ไปกันเถอะ
อ๋อไขปริศนาไม่ได้เลยฮะ
มาพังมันกันเถอะเธอพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ว้าว
ว้าว
ดูที่ห้องนี้สิ
ที่นี่มันเหมือนห้องสาวหน้าแล้วพาไปดูกันเหรอ
ไปกันเถอะ
เอ๊ะเจอแล้วฮะดูซะ
เราต้องหากุญแจ อืม
อ๋อนั่นยังไงล่ะ
โอ้
ก็ก็ได้อ่ะ อ๋อผมรู้แล้วถ้าอย่างนั้นเราใส่น้ำของลงไปได้ไหมฮะมันจะได้ลอยขึ้นมา
มาหาโซดากันเถอะ
โอเค
มันว่างเปล่า
คุณลุงให้ดูสิ
มันล็อก เราแค่ต้องหาโซดาเพิ่ม
อ๋อ
ใช่ โอเคไหม
อ่าฮะ
ไปกันเถอะ ปลอดภัยไว้ก่อน
โอเคเรียบร้อย
อเล็กเธอพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ไป
โอ้
นั่นไงกุญแจ เรามีกุญแจแล้ว
เย
เปิดประตูกันเถอะ
้
เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมครับโอ้
ว้าวว้าว
โอ้
ไปตรวจดูกันเถอะ
ฮะฮะ
ว้าว
ลุงฮะดูสิเต็มพื้นไปหมดเลยทำความสะอาดดีกว่า
ไปกันเถอะ
โอ้ยเรียบร้อย
ใช่
โอ้
นั่นมันฝรั่ง
อ๋อใช่ฮะโอ้ลุงฮะดูสิครับ
เราต้องทุบและบี้
อ่าอย่างงั้นป้องกันตัวเองก่อน
ไป
โอ้
ว้าว ไปเอาอีกอันกันเถอะ
โอเคครับ
ไป ใช่ เราทำได้ไปกันเถอะ
ดีจังเลยฮะ ไปครับ โอ้
โอ้โหกลิ่นหอมจัง
โอ้พิซซ่านี่นะ
ใช่ไปกันเถอะเร็วเข้า
อ๋ออยู่ไหนอยู่ไหน
ว้าว
อ๋อ คุณลุงฮะดูสิ
ว้าวอเล็กซ์มาทำพิซซ่ากันเถอะ
โอเคแล้วครับคุณลุง เออต้องเริ่มจากตรงไหนเหรอฮะ
ใช่ หนึ่งสองสาม
โอ้ดีจังเลยนะครับถ้างั้นมาทำพิซซ่ากันนะ
ไปกันเถอะโอเค ต่อไปก็ชีส มันอร่อยแน่ต่อไปก็เปปเปอโรนี่
โอเคครับ
โอ้
เดี๋ยวจ้า
โอเค
เอาเข้าไปอบได้แล้ว
โอเค
เราจะต้องรอสิบห้านาทีนะ
โอเค
ได้แล้วล่ะครับ อ้าว สวยจังเลยนะครับคุณลุง
อเล็กซ์ดูสิ
โอ้โห
นั่นประตู
โอ้
ว้าวอเล็กซ์ดูสินั่นฮอทดอก
ฮัลโหล
นั่นคือถนนฮอทดอก
ว้าวสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยดูสิคะมีมัสตาร์ดซอสมะเขือเทศขนมปัง
แต่ไส้กรอกอยู่ไหน
เออไม่รู้สิฮะ เดี๋ยวสิจ๊ะ
โอ้
ฉันอยู่นี่
อะไรนะ
ฮะ
อ๋อเราต้องจับสิ่งนั้น
มานี่มาเจ้าฮอทดอก
ให้ลุงลองหน่อย
ไปเร็ว
โก โก ลุงจะจับมันใช่
เย้ ได้แล้วฮะ ถ้างั้นมาทำฮอทดอกกันครับ
ใช่เลย อืมอร่อย
อืม
โว
ดูสิครับ
ใช่ไปกันเถอะ เงอเอ้ย
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปเลยไป อ๋อ
ฮะ
ว้า
ว้าว
ว
นี่คือห้องครัวของจริง
เจ๋งอ๋อดีจังเลยนะฮะเนี่ยดูสิครับคุณลุงเจ๋งเลยใช่ไหม
เออมันใหญ่มากเออดูสิอเล็กซ์
ว้าวมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยฮะ
ลุงรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเราจะทำสองสลัด
อะไรอะ โอเคได้เลยผักหนึ่งแล้วก็ผลไม้หนึ่ง
ลุงจะเป็นนินจาผัก
ขอบคุณครับนินจา
โอเค
ฮัชชะ
ว้าวมันดีมาก
อ๋อ
ว้า
วันนี้เราทำอาหารเยอะเลยนะคะ
ใช่เธอพูดถูก โอ้อเล็กซ์
เฮ้เรากลับมาถึงบ้านแล้วฮะ
ใช่จนได้ งั้นอเล็กซ์เธอได้เข้าใจอะไรในวันนี้
ถ้าอยากจะสุขภาพดีแล้วก็ จะต้องกินของที่มีประโยชน์